มหาศึกแห่งสัจธรรม ยกที่3ว่าด้วยความว่างเปล่าและที่ว่าง เจริญพรโยมวาสนา ในสองยกที่ผ่านมา เราได้พูดถึงแต่สิ่งที่มีคืออนุภาคและแรง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภายในอะตอมหนึ่งๆนั้น ประกอบด้วยที่ว่างมากกว่า 99.99% และระหว่างดวงดาวกับกาแล็กซี่ ก็มีแต่ความว่างเปล่าอันมืดมิด คำถามในยุคนี้จึงมีอยู่ว่า ความว่างเปล่าที่คั่นกลางระหว่างสรรพสิ่งนั้น แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ ขอเชิญนักชกจากมุมแดง วิทยาศาสตร์กายภาพ ช่วยไขความกระจ่างในความลึกลับของความว่างนี้ก่อน
ในฐานะตัวแทนของมุมแดง แนวคิดเรื่องความว่างเปล่าในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นั้น ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากในอดีตนะเจ้าคะ แต่ก่อนเราเคยคิดว่าความว่างคือความไม่มีอะไรเลยอย่างแท้จริง แต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าที่ว่างนั้นไม่ได้ว่างเปล่าเลยแม้แต่น้อย แต่มันเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าพิศวง วิทยาศาสตร์ขอเสนอว่า ความว่างเปล่า หรือสุญญากาศนั้น มีคุณสมบัติดังนี้เจ้าค่ะ 1. เต็มไปด้วยสนามควอนตัม ที่ว่างนั้นเป็นที่อยู่ของสนามพลังงานพื้นฐานต่างๆ เช่น สนามแม่เหล็กไฟฟ้า สนามฮิกส์ ซึ่งแผ่คลุมไปทั่วทั้งจักรวาล 2. เดือดพล่านด้วยอนุภาคเสมือน ในระดับที่เล็กที่สุด ที่ว่างไม่ได้หยุดนิ่งนะ แต่กลับมีความปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลา มีการเกิดขึ้นและสลายไปของคู่อนุภาคเสมือน virtual particles ตลอดเวลา ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าควอนตัมโฟม 3. มีพลังงานในตัวเอง ที่ว่างมีพลังงานแฝงอยู่ในตัวมันเอง เรียกว่าพลังงานสุญญากาศ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นเหตุของพลังงานมืดหรือ Dark Energy ที่กำลังทำให้เอกภพขยายตัวเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นสำหรับวิทยาศาสตร์แล้ว ที่ว่างไม่ใช่ความไม่มีอะไรเลย แต่มันคือเวทีที่เต็มไปด้วยศักยภาพและพลังงานแฝงที่รอจะแสดงตัวออกมา นี่คือคำตอบของมุมแดงเจ้าค่ะ
อัศจรรย์ยิ่งนัก จากสิ่งที่คิดว่าไม่มีอะไรเลย กลับกลายเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยพลังงานและความปั่นป่วน เป็นทัศนะที่เปิดโลกทัศน์อย่างแท้จริง เอาล่ะ ถึงคราวของนักชกผู้สุขุมจากมุมน้ำเงินบ้าง พระอภิธรรมท่านมองที่ว่างระหว่างรูปธรรมทั้งหลายว่าอย่างไร เชิญโยม
ในฐานะตัวแทนของมุมน้ำเงิน พระอภิธรรมได้จำแนกสภาวะที่คั่นกลางระหว่างรูปธรรมไว้อย่างชัดเจนเช่นกันเจ้าค่ะ แต่เป็นไปในลักษณะที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา พระอภิธรรมเรียกที่ว่างนี้ว่า อากาศธาตุหรือปริเฉทรูป ซึ่งหมายถึงรูปที่ทำหน้าที่กำหนดขอบเขต หรือคั่นกลาง คุณสมบัติของอากาศธาตุนั้นมีเพียงอย่างเดียวคือทำหน้าที่เป็นช่องว่าง อากาศธาตุไม่มีสภาวะเป็นของตัวเอง ไม่มีความแข็งอ่อนร้อนเย็นหรือสีสันใด ๆ เลย หน้าที่ของมันมีเพียงอย่างเดียวคือ การเป็นช่องว่างที่คั่นกลางระหว่างกลาบหนึ่งกับอีกกลาบหนึ่งทำให้กลาบแต่ละกลุ่มสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ปะปนเป็นเนื้อเดียวกัน เปรียบเสมือนอากาศที่คั่นกลางระหว่างเมล็ดทรายในกองทราย ตัวอากาศเองไม่มีรูปร่าง แต่เพราะมีอากาศคั่นอยู่ เมล็ดทรายแต่ละเม็ดจึงยังคงเป็นความเป็นเมล็ดทรายของตนเองไว้ได้ หากไม่มีอากาศธาตุคั่นกลางแล้ว รูปธรรมทั้งหมดในจักรวาลก็จะต้องหลอมรวมเป็นก้อนเดียวกันหมด ดังนั้นสำหรับพระอภิธรรมแล้ว ที่ว่างคือสภาวะปรมัตถ์อย่างหนึ่งที่มีหน้าที่เฉพาะเจาะจง คือการกำหนดขอบเขต ไม่ได้มองว่ามันมีพลังงานหรือความปั่นป่วนใด ๆ ในตัวเองเจ้าค่ะ
สาธุ เป็นคำอธิบายที่ชัดเจนและมุ่งตรงไปที่หน้าที่โดยเฉพาะ บัดนี้ทั้งสองฝ่ายได้ให้ทัศนะที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ อาตมาจะขอวิเคราะห์ ชี้ประเด็นในยกนี้ ประเด็นที่หนึ่งคือเวทีที่มีพลังปะทะกับฉากกั้นที่ไร้สภาวะ วิทยาศาสตร์มองว่าที่ว่างเป็น active stage คือเป็นเวทีที่มีพลัง มีความเคลื่อนไหว และมีอิทธิพลต่อสรรพสิ่ง พระอภิธรรมมองว่าที่ว่างเป็น passive divider คือเพียงฉากกั้นที่ไร้สภาวะมีหน้าที่เพียงกำหนดขอบเขตให้สิ่งอื่นดำรงอยู่ได้ ประเด็นที่ 2 การค้นพบใหม่ปะทะกับหลักการคงเดิม ทัศนะของวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับความว่างนั้น มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาโดยตลอด จากความว่างเปล่าสู่ควอนตัมโฟมและพลังงานมืด ทัศนะของพระอภิธรรมนั้นคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง คืออากาศธาตุมีหน้าที่กำหนดขอบเขตเพียงอย่างเดียวมาตั้งแต่ต้น คำตัดสินในยกที่ 3 ในยกนี้เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองฝ่ายได้ออกหมัดที่แสดงถึงความแตกต่างทางปรัชญาอย่างชัดเจน อาตมาขอตัดสินให้วิทยาศาสตร์กายภาพ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างฉิวฉีด เหตุผล วิทยาศาสตร์สามารถให้คำอธิบายที่ละเอียดและมีพลวัตมากกว่า ว่าในความว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง และยังสามารถเชื่อมโยงความว่างเข้ากับปรากฏการณ์ใหญ่ของจักรวาล เช่นการขยายตัวได้ อย่างไรก็ตาม หมัดของพระอภิธรรมยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการชี้ให้เห็นว่า ความว่างนั้นเป็นสภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด ต่อการดำรงอยู่ของรูปธรรม ถ้าไม่มีอากาศธาตุคั่นกลางแล้ว กลาบก็ย่อมอยู่ไม่ได้ ดูเหมือนว่าในยกนี้ วิทยาศาสตร์ได้อธิบายถึงธรรมชาติของความว่าง ในขณะที่พระอภิธรรมได้อธิบายถึงหน้าที่ของความว่าง ช่างเป็นการประชันที่ทำให้เราต้องขบคิดอย่างยิ่ง ยกต่อไปเราจะเปลี่ยนจากเรื่องของที่ว่างมาสู่เรื่องของเวลา อะไรคือธรรมชาติที่แท้จริงของมัน